มือรับมือรับมือรับ เฮ้ยเขียวเว้ย
หลังเขียวเลย
มือเสิร์ฟมือเสิร์ฟมือเสิร์ฟ
โอ้โทษโทษโทษ
บอกเลยใครหัวเราะเยี่ยวเหนียวบอกแค่นี้แหละ เยี่ยวเหนียว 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 เอาเยี่ยวเหนียว เดี๋ยวก็รู้ว่าเตย
สามโอ้ยพี่เป็นคนไม่ได้สามเดือน เดือนสามเดือน
เนี่ย
เอาเปลี่ยน ออกออก ตัวซี ออกออก ไหนอะ
ลงลง เหนียว เออ ไหนยาก เออ
พี่เสิร์ชพี่เสิร์ช
เฮ้ย เฮ้ย ใช่ปะล่ะ
1,500ไหนอ่ะ
เสียก็เสียมันนะ เอาชักชัก เฮ้ยมึง เออน้อยแล้วกูอยากเสียตังค์กูเสียเลยดีกว่า เออชักตายแล้วเนี่ย ไม่อยากจะคุยเลยลุงสินั่นชักเฮ้ย
3-9
แต้มเท่าไหร่ละ
11 เท่า
เอาเหมอเซิร์ฟเหมอเซิร์ฟ
เอา 11 เท่าแล้ว
พอพี่พอ
ไม่เอาแล้วเหรออ๋อโอเคโอเค เชื่อดิ ไอ้เหี้ยเอ้ย กูไม่อยาก นะชักออก ทำให้อีกมึงใจดีขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้บอกคามึงเอ้ย
11 เท่าครับ เกม13
เปิดเยี่ยมนี้ได้ก็คือว่า
เอาแล้วก็ขึ้นแท่นแล้วครับ
แล้วก็นี่ 500 ไอ้ป๊อป ป๊อป สอง ป๊อป สอง เออ
ไม่เสีย
ลูกเดียวเกมมันบอก
ใช่
เอาลูกเดียวเกมบ้านเหรอ
นับแจ่มนะ
โตไปครับ โตไปครับ
จะไปนับเสียทำไม
โตไปครับ โตไปกัน แต่จ่าค่อยหัวน้อง
เกมครับ
เหงื่อกำลังออกพอดีเลยพี่